รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท Taste of the World จำกัด และสถานีโทรทัศน์ Bright ที วี โดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง ผลิตภัณฑ์นมสดหนองโพ บริษัทปตทจำกัดมหาชน กะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน ปลูกพืชระยะสั้นใช้เมล็ดพันธุ์ตราสอนแดง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภูมิใจเสนอ บินกินเฮ
สวัสดีครับท่านผู้ดูครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ บิน กิน เฮครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ดูมาประเทศที่ใกล้ๆกับบ้านเรานะครับก็ไม่ไกลจากหาดใหญ่แล้วก็สงขลานั่นก็คือปีนังนั่นเองครับในประเทศมาเลเซียการเดินทางมานั้นก็ไม่ได้ยากมากมายแล้วก็ไม่ได้ใช้เงินจนกระเป๋าแบนกระเป๋าแฟบเลยนะครับเอาละครับท่านผู้ดูครับเรามาที่นี่ก็ต้องแน่นอนละพาท่านผู้ดูไปดูอะไรแปลกๆไปท่องเที่ยวแล้วก็ไปหาอะไรอะไรอร่อยอร่อยกินกันนะครับรับรองว่า ไม่อยากให้ทุกท่านต้องพลาด มาที่นี่บินกินเฮมีเฮแน่ครับ ไปเลย
บินกินเฮ น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง
ท่านผู้ดูครับภารกิจของเราในวันนี้ก็คือพาท่านผู้ดูเดินทางมาที่เทือกเขาเครนบนภูเขาเครนนะครับแล้วก็จะพาท่านผู้ดูเดินทางมาพบกับวัดเก๊กลกซีวัดนี้ก็คือคนไทยจะเรียกว่าวัดเต่าครับคงจะประมาณว่าเอาเต่ามาปล่อยที่นี่นะครับความสำคัญของวัดเก๊กลกซีนี่ก็คือว่าเป็นวัดพุทธศาสนาที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คงจะกินเนื้อที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแล้วก็ความน่าสนใจที่วัดนี้นะครับนั่นก็คือมีพระมหาโพธิสัตว์ตั้งตระหง่าน ความสูงประมาณ สามสิบจุดสอง เมตรเลยทีเดียวเป็นอยู่ในเจดีย์เจ็ดเหลี่ยมที่ใหญ่อลังการมากๆครับเพราะพระมหาโพธิสัตว์องค์นี้ทำด้วยทองเหลืองครับโอ้โห ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการจริงๆไปไปเก็บรายละเอียดกันครับเชิญครับ
วัดเก๊กลกสี่สร้างขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ตามคำสั่งของท่านเจ้าอาวาสวัดเจ้าแม่กวนอิมที่ถนนพิตสตรีท สร้างมาประมาณกว่า สองร้อย ปีแล้วล่ะค่ะ วัดเก๊กลกสี่นี้เป็นวัดพุทธที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยังเป็นวัดที่ดังที่สุดของเกาะปีนังอีกด้วยล่ะค่ะ ถ้าใครได้มาเที่ยวที่เกาะปีนังก็จะต้องแวะมากราบไหว้พระที่วัดแห่งนี้ และสาเหตุที่วัดแห่งนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ก็เพราะว่ามีนักบวชลัทธิเต๋าและพระสงฆ์มาศึกษาพระธรรมกันอยู่ที่นี่เป็นจำนวนมากค่ะ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดในวัดแห่งนี้ก็เห็นจะเป็นเจดีย์สมเด็จพระรามหก ซึ่งเป็นเจดีย์พระพุทธเจ้า หนึ่งหมื่น พระองค์ ที่สร้างแล้วเสร็จในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เจดีย์ดังกล่าวนี้ตกแต่งด้วยพระพุทธรูปสำริดและพระพุทธรูปศิลาขาวทั้งหมด หนึ่งหมื่น องค์ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความสามัคคีกันระหว่างนิกายมหายานและหินยาน อีกทั้งลักษณะของเจดีย์นี้เกิดจากการผสมผสานฐานเจดีย์ตามแบบจีน ตัวเจดีย์ตามแบบไทยและยอดเจดีย์ตามแบบพม่าเข้าด้วยกัน และคุณก็สามารถขึ้นไปยังยอดเจดีย์เพื่อชมทัศนียภาพที่สวยงามของเมืองปีนังได้อีกด้วยล่ะค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจภายในวัดที่คุณจะพลาดไม่ได้เลยก็คือ รูปหล่อของเจ้าแม่กวนอิมสำริดที่สูงถึง สามสิบจุดสอง เมตร ซึ่งเป็นจุดเด่นจนสามารถมองเห็นได้แต่ไกลเชียวล่ะค่ะพี่ติ๊กคะ
จุดนี้เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมชมชอบกันมากๆครับ เพราะว่าพุทธศาสนิกชนเดินทางมาที่นี่ก็จะมาเขาเรียกเขียนชื่อแล้วก็ทำบุญกัน พร้อมกันพร้อมกันนั้นก็จะมีการเลือกริบบอนนะฮะริบบิ้นนะครับ แล้วก็เอาไปผูกไว้ในจุดที่ตัวเองคัดเลือกแล้ว ความแตกต่างของริบบิ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีราคาที่แตกต่างกัน อันนี้สำหรับเด็กๆก็น่าจะเป็นพวกดิสนีย์นะฮะ แล้วก็จะมีเรื่องของบาร์บี้ก็มีแหมไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ นี่เลยทิมทิมเบอร์เบลนะทิงเกอร์เบลนะฮะ แล้วก็นี่เยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเลือกสักหนึ่งอันนะครับ ผมจะขอเลือกอของเรามันก็ต้องเป็นศิลปะนิดหนึ่ง นี่คือปลาครับ ปลาก็เป็นสัญลักษณ์ของความอายุยืนนะฮะ ผมจะขอเลือกตัวนี้แล้วกัน อ่า ผมเลือกไว้สองตัวนะครับ สองตัว แล้วก็จะเขียนชื่อนะครับ เอาละฮะ ติ๊กชิโร่ เอาละครับมาดูแบงค์อันนี้กันดีกว่านะครับจะบอกว่าแบงค์นี้ใสแจ๋วเลยนะครับเป็นแบงค์พลาสติกไม่มีการฉีกขาดครับและก็มาดูนะฮะว่าด้านหลังเขาใช้อะไรเป็นสัญลักษณ์นกเงือกครับแล้วก็นกเงือกนี่เป็นนกที่พิเศษนะครับเพราะว่า หนึ่งชีวิตของเขาจะอยู่มีคู่เดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าใครทำลายหรือว่า ทำลายชีวิตของนกตัวใดตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งจะอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายไปตลอดชีวิตครับ ก็ยังเป็นดอกไม้ประจำชาติอยู่ดีนะครับดอกชบาเอาละฮะห้าดอลลาร์ การทำบุญนั้นครับก็อยู่ที่กำลังศรัทธานะครับแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องทำมากจนเกินตัวนะฮะมีเท่าไหนทำเท่านั้นนะครับไม่ต้องเยอะมากมายอันนี้เป็นของผมเอง นะแบ่งปันกันนะครับ สองตัวเลย ผมเขียนชื่อก่อนนะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่การที่จะเลือกผูกแล้วนะครับผมจะเดินมาแล้วก็เลือกผูกตามอัธยาศัยของเรา ยิ่งสูงยิ่งดีครับผู้คนเยอะแยะมากมายมาทำบุญกันตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปสักการะไหว้พระพันมือกันไป อย่างเช่นถ้าใครเกิดปีขานก็อาจจะมานั่งขี่เสือนี้นะครับปีฉลูปีไก่ปีแพะปีวอกนะครับผมต้องไปหาปีโคหรือว่าปีฉลูกันแล้วครับ เมื่อเราเข้ามาในวิหารแห่งนี้นะครับก็จะเห็นรูปของพระโพธิสัตว์ที่แกะสลักด้วยไม้อย่างสวยงามทีเดียวเดี๋ยวเราจะมา เขียนชื่อเพื่อทำบุญนะครับแล้วก็มีภาษาจีนนะครับเขียนว่าตีเคอร์ชิโร่ อันนี้เป็นชื่อจีนของผมนะครับ
บินกินเฮ
บินกินเฮ บินกินเฮ
กะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี
ไปเราไป
ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง
เธอกับฉันบินไปด้วยกัน
ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน
จากนี้ไปนะครับเราจะพาท่านผู้ดูเข้าไปสักการะแล้วก็ไหว้พระผ่านมือในระหว่างทางเข้านะครับก็จะมีรูปของนักษัตรต่างๆที่หลายๆคนก็จะมาทำบุญมาถ่ายรูปแล้วก็ มาทำกิจกรรมเกี่ยวกับวันปีเกิดของตัวเองอย่างเช่นถ้าใครเกิดปีขานก็อาจจะมานั่งขี่เสือนี้นะครับปีฉลูปีไก่ปีแพะปีวอกนะครับผมต้องไปหาปีโคหรือว่าปีฉลูกันแล้วครับ มีแกะสลักอย่างสวยงามจากหินก้อนนี้ครับ เมื่อเราเข้ามาในวิหารแห่งนี้นะครับก็จะเห็นรูปของพระโพธิสัตว์ที่แกะสลักด้วยไม้อย่างสวยงามทีเดียวสูงตระหง่านแล้วก็โอ้โหได้ใจมากเลยเดี๋ยวขอกราบสักการะสักหน่อยนะครับ ผมอธิษฐานให้ตัวเองให้สมาชิกครอบครัวให้กับคุณพ่อคุณแม่และก็ให้กับประเทศไทยของเราครับญาติโกโหติกาคนทุกคนที่ผมรู้จัก เพื่อนฝูงพี่น้องและก็ท่านผู้ดูด้วยนะครับและก็ไม่ลืมที่จะขอพรให้กับประเทศไทยของเราด้วย ท่านผู้ดูครับและเดี๋ยวเราจะมา เขียนชื่อเพื่อทำบุญนะครับ ผมจะเขียนชื่อของรายการของเรานะครับ ท่านผู้ดูครับเมื่อเขียนเสร็จแล้วผมเขียนชื่อว่าติ๊กชิโร่แล้วก็รายการบินกินเฮในช่อง ยี่สิบ ช่อง ยี่สิบ ทาง Bright ที วี แล้วก็มีภาษาจีนนะครับเขียนว่าตีเคอร์ชิโร่ อันนี้เป็นชื่อจีนของผมนะครับ หลังจากทำบุญเป็นที่อิ่มอกอิ่มใจเพื่อเป็นมงคลกับชีวิตของพวกเราและท่านผู้ดูแล้วนะครับจากนี้ไปนะครับเราจะพักกันเดียวเดียวเดี๋ยวเรากลับมาจะพาท่านผู้ดูไปพบกับบางสิ่งบางอย่างที่น่าสนใจมากๆเลยจะเป็นอะไรจะเฮอะไร รอแป๊บเดียวครับพักเดี๋ยวเดียวครับบินกินเฮ นี่ไง โอ้โห มันจะมีไข่นะครับแล้วก็แกงแล้วก็มีปลา เป็นอาหารยอดฮิตยอดนิยมเขาเลยทีเดียว อืม โอ้ยถูกมากเลยวันริงกิตเท่านั้นเองนี่ดูซะก่อนครับโอ้โห อือหือ
บินกินเฮ
บินกินเฮ
บินกินเฮ บินกินเฮ
น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
บินกินเฮบินกินเฮ ไป
นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน
เธอกับฉันบินไป
ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง
บินกิน
ท่านผู้ดูครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าที่ปีนังเนี่ยมีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติศาสนาและก็ชาติพันธุ์นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีความแตกต่างกันเรื่องอาหารการกินก็แตกต่างไปด้วยวันนี้เราจะพาท่านผู้ดูมาสัมผัสบรรยากาศของอาหารในแบบพื้นบ้านนะครับที่ชาวบงชาวบ้านเขารับประทานกันวันนี้เดี๋ยวจะพาท่านผู้ดูไปพบกับ นาซีลูมะนะครับนาซีนี่แปลว่าข้าวเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าข้าวของนาซีลูมะเนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วก็ในรอบ บริเวณนี้นะครับก็จะมีหลากหลายเรื่องของอาหารจะให้ท่านผู้ดูได้เห็นนะครับว่าอาหารที่ชาวบ้านเขารับประทานกันนั้นเป็นอย่างไรนะฮะไปไปไป มาแล้วครับท่านผู้ดูครับนี่คือลาซีลูมะนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลักษะนะครับ ลักษะ ก็จะเรียกว่ามีกันทั่วไปในแบบ ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นในสิงคโปร์นะฮะสิงคโปร์ก็มีลักษะเหมือนกัน มาเลเซียอินโดนีเซียน่าจะมีเหมือนกันนะครับ นี่ไง โอ้โห ผมรับประทานเลยนะกัน
Dari country mana?
Uh, selamat datang.
Ya, selamat datang dari
Hmm?
uh, Thailand, Singapore, oh Thailand.
Thailand, yes, yes, Thailand, yes, yes. So I want to try this นะ
Okay.
เอ่อมันจะมีไข่นะครับ แล้วก็แกง แล้วก็มีปลา เป็นอาหารยอดฮิตยอดนิยมเขาเลยทีเดียว อืม นะครับ แกงของเขาจะไม่เผ็ดเท่าไหร่ ก็จะมีเรียกว่า มีเผ็ดบ้างนะครับ แล้วก็มีความหวานพอสมควร โอ้ น่ารักดี รสชาติอย่างนี้คนไทยชอบ เหมือนแกงเผ็ดกันเลยทีเดียวครับ ด้วยความที่ผมเป็นธรรมชาติมาก กินของเขาก่อน ยังไม่ได้ถามราคาเลย แต่ผมรู้นะครับว่าประมาณ สาม ริงกิต It's about three ringgit.
Uh, one ringgit.
One?
Yes, one ringgit.
One ringgit.
Yes. Uh, laksa three ringgit.
This is three.
Yes.
โอ้ย ถูกมากเลย one ringgit เท่านั้นเอง โอ้โห This is not different. This is the same like this spicy one, huh? Very good.
Very nice.
Yeah. อร่อย Very delicious.
Free of charge.
Huh?
Free of charge.
Free of charge?
Yes.
Are you sure?
Yes.
ไม่เก็บตังค์เรา โอ้โห โอ้ terima kasih นะ Terima kasih ใจดี อันนี้ก็จะเป็นเหมือน เหมือนขนมใบบัวบ้านเรานะครับ เอาละครับท่านผู้ดูครับ จากนี้เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ดูไปพบกับการทำอาหารในแบบสดๆเลยนะครับ แถวบ้านเราก็เรียกว่าปาท่องโก๋ ไม่รู้ที่นี่เรียกอะไรครับ เชิญครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าปลาที่นี่ไม่มีกระดูกครับ เป็นปลาต้องโกครับ <laughs> นี่เดี๋ยว Can I try?
Yes.
Okay, it's hot.
No.
Okay, really good. เอาละครับ ร้อนๆเลย อืม yummy yummy. Now this is the same.
Donut.
อืม donut the same. Alright. โอ้โห นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีนะครับ ที่ได้มีโอกาสชิมปาท่องโก๋แบบสดๆ ร้อนๆเลย ไปดูร้านต่อไปครับท่านมาดูครับ ไปดูร้านต่อไปตรงนี้มีเยอะแยะมากมาย Terima kasih นะ
Ya, sama-sama.
Terima kasih.
มาตรงนี้เรามาดูเรื่องของข้าวแกงกันดีกว่านะครับ ก็จะใส่เป็นถาดๆเหมือนที่บ้านเราเลย นี่แสดงว่าได้รับความนิยมมากบางชนิดก็หมดกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นว่าเขาทำอะไรกันบ้าง มีแบบทำสดๆร้อนๆก็มีนะครับ มา ปลาดุก หัวปลา ไก่ โอ้โห ด้านนู้นกำลัง Can I have a one fried rice like that? One. And uh, with egg too. เอาละครับ ผมได้มาถึงตรงนี้ก็จะขอสั่งเป็นข้าวผัดดีกว่า How are you, sir? It's good? It's good? ถ้าผมคาดเดานะครับ น่าจะเรียกว่าขนมถังแตกมากกว่านะครับ How many for one piece? How much? How much for one piece?
One.
Huh?
Can ah? Makan ah.
One ringgit. นี่ ดูซะก่อนครับ โอ้โห มีข้าวโพดด้วยนะครับ มีข้าวโพดด้วยฮ่าหอมข้าวโพด อืมอือหือเยี่ยมมากอืม banana มีกล้วยแล้วก็มีไข่
Banana.
เป็นขนมถังแตกที่อร่อยมากครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เราตระเวนดูเรื่องของอาหาร ผมก็ได้สั่ง ก็เรียกว่าเป็นเหมือนข้าวผัด และก็ก็จะมีเหมือน ถ้าให้ผมเดาก็น่าจะเป็นเอ่อเหมือนน้ำพริกกะปิบ้านเรานะครับ ไข่ดาว แล้วก็มีซุปให้ด้วยนะฮะ ข้าวผัด โอ้กำลังร้อนๆเลยทีเดียว นี่น่าจะเป็นไก่ เพราะมุมนี้ไม่มีหมูแน่ๆแล้วครับ ก็ต้องบอกว่ามาท่องเที่ยวทั้งทีก็กินดีๆก็ได้ กินร้ายๆก็ก็ต้องมีบ้าง หมายความว่าไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะครับ แต่เพียงแค่ว่าราคาของอาหารในการขึ้นเหลาหรือว่าโรงแรมก็แน่นอนแหละครับก็ต้องแพงเป็นธรรมดา แต่ถ้าสมมติว่าเราเดินทางมาตรงนี้นะครับ และเราเอ่ออยากมาสัมผัสกับวิถีของชาวบ้าน ก็ต้องมาทานแบบนี้แหละครับ ไม่แน่นะครับ บางท่านอาจจะเดินทางมาแล้วก็นึกอยากจะมาทานอาหารแบบนี้ก็ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นผมต้องขอบอกว่าราคาเนี่ยไม่แพงเลยนะฮะ จาก หนึ่ง ริงกิตถึง สอง ริงกิตถึง สาม ริงกิตเท่านั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ครับท่านผู้ดูครับ ผมเองก็พาท่านผู้ดูเดินทางมาท่องเที่ยวอย่างเขาเรียกว่าสมบูรณ์พูนสุขแล้วนะฮะ วันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆที่ติดตามรายการของเรามาโดยตลอดนะครับหวังอยู่เสมอว่าสัปดาห์หน้าท่านจะติดตามเราอีก เพราะว่าพวกเราก็คือบินกินเฮขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขแล้วก็ไปเที่ยวกันนะครับสวัสดีครับรักกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับบินกินเฮสัปดาห์หน้าเจอกันนะครับ
บินกินเฮ